บอกเลยดูรู้เลยไม่ตื่นสนาม เนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์การแข่งการเล่น
ฟุตบอลยอดเยี่ยม
จำไว้ ครั้งเนี้ยฟุตบอลเนี่ยเราแรงไม่ถึงว่าอะไรเราเล่นทุกวันทุกวันเนี่ยบอกให้พอรอบไปปลายรอบไปท้ายรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยเราจะได้พอรอบสามรอบสี่เนี่ย มันจะแบบว่าอะไรมันจะล้าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นที่วันนั้นที่บอกอ่ะเอากลับไปเนี่ยจำไว้เวลาเล่นฟุตบอลเสร็จกลับบ้านรีบอาบน้ำเออจะออกมากินข้าวกินไอติมอะไรไปหาแฟนหาอะไรทำกับแล้วก็บ้านเนี่ยเอาไปทำอย่างนั้นได้เข้าใจไหม สังเกตดูเอาไปเอาไปเป็นข้อคิด กลับบ้านปุ๊บรีบอาบน้ำเนี่ยเราออกมามันจะกระปรี้กระเปร่าทุกคนไม่ใช่เราไปหมักหมมออกมาปุ๊บมันจะล้ามันจะอะไรมันแบบ เคยป่ะล่ะอ่ะเวลาซ้อมหนักๆเนี่ยเจอแบบสักเที่ยงสักอะไรเงี้ย แล้วเราจะแบบสังเกตดูเวลาเราไปซื้อสื่อฟุตบอลสตาร์ซ็อกเกอร์พวกอะไรเนี่ย ทำไมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขามีบ่อบ่อน้ำบ่ออะไรพวกเขาเล่นเสร็จพวกเขารีบอาบน้ำ สังเกตดูไหมเออดูไปเปิดดูใน YouTube ของบุรีรัมย์เมืองทอง ใครมีนะไปเปิดดูได้เลยพวกนี้เขาแล้วปุ๊บเขาเสร็จแล้วเขาจะรีบอาบน้ำพักสักแป๊บเนี่ยเขาจะอาบน้ำ หนึ่งแล้วเราก็แบบไม่เป็นโรคติดต่อด้วยกากเกลื่อนอะไรมันก็ไม่เป็นเหงื่อมันก็ไม่หมักหมม เจ็บคออะไรไม่อยากสอนมาก คือเราเราเล่นมันแบบฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยจะบอกให้มันต้องเคลื่อนให้มันไวกว่านี้เท้าต่อเท้า คือจำไว้เหมือนวันนั้นที่เล่นลิงตรงเนี้ยที่บอกไงถ้าฟุตบอลเนี่ยเราสี่ สี่ปุ๊บสามหนึ่งปุ๊บเราทำเขาไม่ได้เนี่ยใช่ไหม เหมือนลูกอยู่หน้าประตูเนี่ยมันต้องให้ไวกว่านี้ดู อาร์ ซี เอ็ม เล่นเนี่ยจังหวะปุ๊บมันมองปุ๊บมันหางตาปุ๊บมันเท้ามันตวัดปุ๊บไปปุ๊บไป เวลาอยู่ว่างๆจำไว้ฟุตบอลเนี่ยเหมือนบอกอะโค้ชนัดสามโมงมาสองโมง เล่นลิงเลยถามพวกไอ้ตูนเนี่ยพวกที่มันเคยเล่นกับกูเนี่ยมันจะรู้เลยนิสัยกูเนี่ยว่ากูมากูไม่มีรอใครใช่ไหม ตูนมาไว้เอากันก่อนเรา ใช่ไหมบางคนเล่นต้องเอ้ยต้องมาครบต้องมาอะไรไม่ต้องสามหนึ่งเล่นกันก่อน จำไว้ไอ้เป็นนิสัยเพื่ออะไรเราจับบอลแล้วได้หลอกมันได้ มึงกระชากมึงให้ตายเฮียมึงไปทำจริงๆมึงทำไม่ได้เห็นได้ง่ายไหมมึงยิงแม่ง บางทีแบบเวลาเล่นปุ๊บเนี่ยเราต้องมองว่าหางตาชำเลืองหน่อยเดี๋ยวปาด ปุ๊บหางตาปาด คือหางตากับเท้าต้องให้มันสัมผัสเพราะอะไรเวลาเราไปเล่นลิงเนี่ยเราต้องเอามาใช้ เนี่ยถึงต้องเล่เหลี่ยมฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีเล่เหลี่ยม เล่เหลี่ยมคือต้องใช้ในทางที่ถูกที่ควร นะ เหมือนบอกอะไอ้เหี้ยเวลามึงเล่นมึงแม่งไอ้เหี้ยศูนย์หน้าแม่งตัวเท่าจักรแล้ไอ้เหี้ยมึง มึงชนมึงตุ้ม เพราะอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวแม่งมาเลยส่วนเนี้ยมึงใหญ่แต่ทางเนี้ยแม่งเหมือนพวกตุ๊ดพวกเกย์ เพราะอะไรมึงไม่วิดพื้นเข้าใจป่ะมึงไปชนเขาไม่ได้ มึงต้องเอาความแข็งแกร่งของร่างกายด้วยฟุตบอลเนี่ย ฟุตบอลไม่ใช่จับปุ๊บแม่งดึงฟุตบอลเนี่ยเหมือนเวลามึงดึงเนี่ยดึงถอยหลังเนี่ย เวลาโค้ชเขาบอกให้มึงจับแล้วมึงดึงถอยหลังเนี่ยแบบมาเธอพวกกระบุงกระสอนเนี่ยดึงจากนู่นมาเนี่ยปุ๊บ มึงต้องดึงให้ได้ให้มันติดเท้าเพราะอะไรเวลามึงดึงถอยหลังหลอกเขาเนี่ยมึงต้องดึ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 งเคยจำได้ไหมลูกฝึกอะ แล้วมึงเอามาใช้มึงใช้ไม่ได้เพราะอะไรเวลาคนไทยเนี่ยมึงไปดึงสี่ทีห้าทีมึงเอามาทำเป็นเล่น นะเวลาไปแข่งจริงมึงดึงเขาไม่ได้ มึงดึงหลอกไม่ได้ ดึงกลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองสามทีปุ๊บเนี่ยดึงสองสามทีดึงบอลที่อยู่กับเท้าเนี่ยเห็นป่ะลูกฝึกอะเห็นไหม เออเวลาโค้ชสอนปุ๊บมึงมึงมึงเห็นว่าเอ้ยมันง่ายแต่เวลาแข่งจริงทำไม่ได้เพราะอะไรเวลามึงดึงกลับมา เพื่ออะไรวะเนี่ยเราเจอเจอปุ๊บเนี่ยเราดึงกลับมาปุ๊บดึงถอยหลังปุ๊บเพื่ออะไรเปิดมาช่องนี้ปุ๊บมันมีช่องปุ๊บเรายิงได้เห็นไหม ฟุตบอลมันต้องมีอย่างนั้นต้องคิด ดึงมาปุ๊บไอ้เหี้ยเห็นแม่งไอ้นี่แม่งขนาดซ้ายกูดึงมาซ้ายปุ๊บตบขวายิงปุ๊บยิงข้างนี้ ฟุตบอลเล่นกับมันเราต้องคิด เนี่ยครั้งนี้เป็นประสบการณ์เราดีว่าทีมมันอ่อนเข้าใจปะ เราเหนือมันนิดเดียวคือ มันไม่เป็นบอลพูดง่ายๆ เนี่ยเอาไปฝึกไว้ให้ให้ไปแล้วก็ไปจะไปฝึกตัวเองจำไว้เลยเนี่ยสามหนึ่งเบาๆเล่นแม่งบ่อยๆฟุตบอลเราไม่แม่นดู อาร์ ซี เอ เป็นตัวอย่างมันแม่นฟุตบอลมันแม่น เข้าใจไหม เหมือนไอ้ที่มันที่มันเล่นตัดเชือกเห็นไหมมันแพ้กันจังหวะนิดเดียวคือไอ้นั่น basic สู้มันไม่ได้ เนี่ยเวลานะเธอกับนะบุ้งสอนเนี่ยจำไว้เลย basic เนี่ยสำคัญ เราต้องเอามาใช้ เหมือนมึงเคยไอ้นี่ป่ะที่เคยอยู่เมืองทองป่ะ เห็นไหม พวกนั้นเล่นแต่ basic ทั้งวันจริงป่ะเออนี่แหละมันเป็นความเคยชินเด็กเทพกับเด็กต่างจังหวัดเนี่ยมันต่างกันตรงนี้เด็กเทพเวลาจับฟุตบอลเนี่ยมันดูกล้องดูเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เด็กต่างจังหวัดนี่มันจ้องแบบเอ้ยไอ้เหี้ยลงทีมลงทีมใช่ไหมเด็กเทพไม่มีหรอกไอ้ฝรั่งคนฝรั่งอ่ะแม่งเดาะบอลเดาะบอลเดาะบอลดึงบอล มึงส่งไปเถอะแม่งบางทีวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งทีไม่เจอลงทีมใช่ไหม อย่างถามมันดู เพราะอะไรเนี่ยบอกให้ดูไอ้ อาร์ ซี เอ เพราะอะไรไหมพวกเนี้ยมันมันเล่น basic แต่เด็กๆแล้วมันจับฟุตบอลมันจะเนียนมันจะอะไรของเราไอ้เหี้ยแม่งจับปุ๊บมึงไอ้เหี้ยแม่งเป็นวาเลยศูนย์หน้ามันจะไปยิงหาอะไรมันนะพอมึงจับห่างมาปุ๊บมันถึงฟุตบอลน่ะมันถึง เข้าใจป่ะเออไป โอเค